พาไปเอา เอารถไปเร็วรถไปเร็ว
เอาของผมไปก็ได้ครับ
เอาเลยเอาเลยขโมยมาขโมยมา
เฮ้ย
เอา
เอามาคืนด้วย
ของผมก็ได้
เอามาคืนเอามาคืนเอามาคืน
ว่าอะไรครับ
ปล่อยให้ใจ
เข้าข้างตัวเอง
คุณตา คุณตาคุณตาขาคุณยาย
ลินดา
นี่
นี่หลานกู
เฮีย
พี่ได้เฉยๆได้ไหม
ทักเขาทุกวันอะ
เฮ้ยไม่เอา
ทักทุกวันแต่ไม่รู้ชื่อ
ไม่เอาเว้ย
หลานกูอะทำไมอะ มีปัญหาอะไรกับหลานกู
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไปไป
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวกูซัดหน้าโยกเลย
หยอกหยอกหยอกครับไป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 ยังอ่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
คนนี้แฟนหนู
ไหนอะ
โอ้
สวัสดีครับ
นี่ไงที่หนูอุ้มอยู่
อ๋อ
สวัสดีครับ
มันมันกระตุกกระตุกสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่หนึ่งก็ได้
เอาวาง
วางเขาที่หนึ่งวางเขาก่อน
เอ้าคุณตาขึ้นมาไหม
อ่ะ งงเด้อ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
อ่ะโอเค
อ๋อลืม
ตัวเต็ม
ของเต็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวเต็ม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไว้
สวัสดีครับ
เฮ้ยวางอุ้มใหม่ได้ไหมตัวมัน
นี่ไงอุ้มแล้ว
เอ้าโทนี่กับโทนี่นี่หว่าเนี่ย
สวัสดีครับโอ้ย
คุณตาคนนี้ชื่อโทนี่เป็นแฟนหนู
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
คุณยาย
ใช่เหรอ
ใช่พี่โทนี่
อ่ะเราเขาหอมมา
โอ๊ย
ไม่
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมโทนแบบนี้
เฮ้ย
โอ้โห
ตัวเต็มด้วย เอาตัวแรกไม่ได้
ไม่คนละโทนี่ไอเทียว
เมื่อกี้เขาถามว่าข้าวข้าวหอมอะไรคือใครนะ
ไม่ไม่
ข้าวหอม
คนนี้เขาชื่อโทนี่เหมือนกัน
วนหัวเนี่ยวนหัว
เออที่โทนี่เหมือนกันได้ครับคนหล่อๆเขาเป็นเหมือนกันที่
คุณยายขา
ผมผม ที แอล นะครับ
คุณยายคุณยายไม่น่าอยู่ครับหลับในอยู่
ของโทนี่นะ
ครับ
คนชื่อโทนี่เขาจะหล่อครับผมเชื่อ
ใช่ใช่ใช่ครับค่อนข้างแบบมีเสน่ห์เท่มาก
สุดยอดโอ้ยสุดยอด
ผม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 
ผมชอบ
ที แอล นะครับมิลิน
สวัสดีครับ
ไม่ต้อง
ที แอล ครับมิลินดา
ไม่ต้อง
อะไรมึงยุ่งอะไรกันหลานกู
ไม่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 ใช่เด้อ
น่าจะเป็นตาชื่อตา
เขาอยู่กับแฟนเด้อ
นี่ลอยกระทงที่ไหนครับ
ใช่อ่าวัดนี่ไง
อ๋อโอเค
แล้วคุณตาไปไหน
อ่าตี
ตีต่อใช่ไหมคุณยายไปไหนอ่ะจะเอาแฟนมาแนะนำ
โทษนะฮะทำได้ กระทืบ
ใครลงมา
เลย
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้คุณยายมาพาหนูพามาหาหนูหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวตาอยู่นี่แหละ
ได้ สู้ๆนะคะ
ใส่ไง
ครับ
หนูนั่งฟังเพลงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใส่ได้เลยเหรอ
โอเคครับโอเคโอเคไปไปไปอยู่เพื่อน
ไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน ใส่ได้เลยเหรอ
นะที่รักจีนนะ ตีนะอุ้ยเฮ้ยเกือบไปเลี้ยวทำไมได้อย่างนี้
อ๋อ อุ้ย
หนูไม่เห็นได้เลยอ่ะ อุ้ยโดนทำด้วยอะไร ออกยากไหมออกยากไหม
เอ่อไม่รู้เขาเพิ่งได้แล้วที่โหจะหมดแล้วจะหมดอยู่แล้วที่ได้ชิ้นเดียว
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาบอกแล้วว่า
ไอ้แวนก็มีนี่เมื่อกี้ ไอ้แวนก็มีนี่เมื่อกี้ วิ่งมาหาแวนสิไหนน้องวิ่งมาหาแวนสิ ไอ้แวน
เฮียทำไมเมีย
เมื่อกี้ลองใส่ดิไอ้แวนลองใส่ดิ
เอาใส่ กิบได้เหรอ
ไม่ลองใส่อะลองใส่ไม่แล้วเมื่อกี้ใครใส่ใส่สีแดงวะใครใส่
ไอ้แหวนไง
เนี่ย
ไม่
อ๋อ
มันพิมพ์เอา
อ๋อพิมพ์อ้าวใครไปรู้วะ
ที่รักดูดีมันมีควันออกบนหัวที่รักไปเลย
อ๋อมันพิมพ์อ๋อ
มันพิมพ์เอามันกวนตีน โอ้ยดวงโคตรดี
บอกพี่บ้างดิ
ขอดวงโคตรดีขอปีกอีกได้ไหม
ปีกมันไม่เท่ที่รักเห็นแมวจี้หรือยังบนหัว
ยังไม่เห็นเลยเอาใส่ไว้ก่อน
น่ารักมากมันเป็นลูกแมวอยู่บนหัว เขาเปิดมาเขายังไม่เห็นเลย
อ๋อของปลอม
มีหูแมวด้วยอ่ะเอ้ยงงเงียแล้ว
ที่อาสองเราให้จูดี้
ดูดิที่รักเป็นคนได้ด้วยอ่ะ
ร้องเหมือนว่าร้องเหมือนว่าร้องให้จูดี้ฟัง
ดวงโคตรดีเลยอ่ะ
เฮีย ไม่ชอบเฮียละ
เอ้า
ที่รักเรา
ทำอะไรผิด
ไม่ชอบแล้ว
แล้วจริงเหรอใช่เหรอแมวของแร่เลยเหรอ ไอ้เชี่ยอยากได้วะ
งิ้งเลยกันเนี่ย
ไม่ชอบแล้วเฮียขี้โกง
ใช่เหรอแมวอยากอยากได้อะ อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นไม่อยากได้อยากเห็นก็พอ อยากเห็นเฉยๆอะ
ที่รักเขา
อะไรนะครับ
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน
อุ้ยตรงตามใหญ่
เงียบ
ใช่เหรอ
เงียบหรือเปล่า
อ่ะโทษโทษ
เงียบหรือเปล่า
เงียบคนเดียว
เงียบเงียบเนาะ
เลี้ยวเลยเหรอ
เฮ้ย
เลยเหรอ
โอ้โหย้ำด้วยนะมีย้ำด้วยนะ ไปยังไง
เดี๋ยวผมอยากเห็นนะ
เสียดาย
ที่รักจะเปิดไม่หมดเลยเหรอทำไม
ถ้าได้ยินอยู่อะมาใช่เหลือเกียรติเจ็ด
กำลังจะจบและหาย
แล้วผมอยากเห็นนะ ไม่ผมอยากเห็นเฉยๆผมไม่ผมอยากเห็น
ที่เราเปิดตั้งนานแล้วยังเหลือตั้งเจ็ดสิบเจ็ดนี่เราเติมไม่เท่าไหร่บอกเขามา
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเห็น แอบเห็นเหรอ
เอาเพลงหายฮัลโหล
พี่ลองเขาดับเหรอเรียบร้อย
ชี้มือเอาฟ้าหน่อยเร็ว
ไอเชียว
ชี้
นี่นี่อาสอง
คนโบกมือสวยมาก
ได้ยินแล้ว
โบกมือไปอยากหลับตา
เอออยากผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นเฉยๆอะ อยากเห็นมาใส่ให้ผมดูได้ไหมผมอยากเห็นหน้าหน้าหน้าหัว อยากเห็น
เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวัน
อยากให้เห็นให้นายกมาใส่
ไม่มีทางที่ฝันมัน จะเป็นจริง เพราะไม่เคยใน
ยาก
สา
ต้องตามเลยเลยที่บ้าน
ย
ฮะ
เปล่าค่ะ
ไม่ว่าเวลาจะนานจะผ่าน
นี่สวยตรงเรียกทันเดอร์ใหม่ที่รักทันเดอร์โอเค
ทุกค่ำคืนต้องทน
เขาเรียกไอ้แมวไว้ไม่เรียกที่รักแล้ว
ใจ
ไม่รู้เรียกเขาไอ้หมา
ทำไมทำไม
เปิดได้เองกับจบเลยโอ้โหยากจัด น่าจะไม่มีวันว่ะ
ภาพที่ฉันได้เป็นหนึ่งคนที่เธอ
น่าจะไม่มีวันว่ะ
เฮ้ยเป็นที่
เฮ้ย
เป็นอะไรที่เธอทำ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่ร้องละเพลงบอกก่อน
ไอเทพอะไรนะ
แมว
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เย็ดแค่ไม่ต้องมาใส่แล้วใส่กูได้
ไปเลย
ที่รักดูแมวนี่
ออกไปจากตรงนี้เลย
ดวงโคตรดี
โอ้ยดูนอนดิ
ออกไปจากตรงนี้เลย
ไอ้คนน่ารักกันดูดิ
พี่สตีฟครับ พี่สตีฟ
ว่า
โอ้
ผมรักพี่อ่ะ
โอ้ย
ไอ
ไม่หวังที่จะเปิดได้เลยอ่ะอันนี้อ่ะ
ใช่
หมดเลยอ่ะไม่มีกำลังใจจะเปิดเอาตรง
เฮ้ยน้องจะตายแล้ว
เนี่ยทำไมทำแบบนี้
ขอตั้งหน่อย
เชี่ย
ตังอะไรไม่มี
ๆน่ารักนะที่รักมันไม่ลง
พี่จับ
ด้วย
น่ารัก
ใช่ไหมยูนี่โอ้ย
โอ้
ไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะเปิดนะเขาอ่ะไม่ไหวไม่เอา
เฮ้ย
พอ
จูจูมายังเนี่ย
แต่น่ารักนะ
เชี่ย
เออจูดี้ไม่ต่อคิวแล้วครับจูดี้ท้อแปดสิบคิว
ใช่หรอ
เย็ดแค่
โคตรเยอะจูดี้บอกว่าคิดถึงก็ไปหาที่วัด
เจ้าแมว
เขาบอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บเจอกันที่วัด
จริงเหรอ
อย่างนี้เลย
เขาบอกที่ไหนเนี่ย
ใช่
เขาบอกที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
ฮะเขาบอกที่ไหน
เออ
นอกโลกเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้มาอีกนะฮาเลย
ถาม
โอ้ย
โอ้ย
แต่ตอนนี้
เฮ้ยใจเย็น
เออผม
ใจเย็น
ผมเป็นพี่เขาอะ
อ๋อเรียบร้อยมึงเตะ
รู้ใจครับ
มึงเตะพี่เขามึงเตะพี่เขาอย่างนี้เลยนะไอ้สองไอ้สัตว์
พี่ชาย ผมขอโทษครับพี่
โอ้โห
ผมพี่ให้ผมทำอะไรผมยอมทุกอย่างเลยครับ
สองที่คือไง
โอ้โห
ขอโทษพี่นะ
ก็ใส่สองที่ครับอ๋อโอ้โห
ปวดใจโนนี่ที่รักมีคนใส่
ไม่ไม่ผมอยากรู้ว่ามันจะมีควันเพื่ออะไรพี่
เอฟเฟกต์มันไง
เฮีย
จ๋า
โอ้ทั้งทั้งแมวทั้งหัวใจ
ไม่คุยด้วยละโกรธไม่คุยด้วยโกรธ
โอ้โห
แมวน่ารักสุดแล้วในบรรดาของที่อยู่ในนั้นอ่ะ มันไม่รก แต่ไม่ลุงลังน่ารักจังเลย
จูดี้ไม่มาแล้วโอ้ยนึกว่าจูดี้
จูดี้บอกว่าเจอที่วอต
เชี่ย
ไอ้
อ้าวรอตั้งนาน
หมดแล้วมั้งกูคงไม่ต้องเปิดประเทศกูแล้วมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่คนในประเทศสามร้อยครับสามร้อย
อ๋อ
ไม่แปลกที่ติดคิ
สุดยอด
ครับ
เดี๋ยวนอนรอ
สามร้อยหนึ่งด้วยประเด็น
ใช่
ตัวเล็กน่ารักตัวนั้นไอตัวนี้ไม่ชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่เป็นไรเฮียขอกระชากหัวเฮียกลับหน่อย
ผมอยากเห็น
คุณ
โทนี่ร้องเพลง
เพลงหมดแล้วเหรอ
ไม่เอา
อะไรนะครับ
เพลงหมดแล้วเหรอครับ
คุณโทนี่ร้อง
ไม่ได้ฟังเพลงชิว
เพลงละพันนะครับผมร้องให้ฟังเลย
ให้ร้องต่อได้ครับไอ้สองร้องดิ
ๆโอ้โคตรเพราะ
ยัง
ยัง
กดตีปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้ไหนกัน
รู้จักผมปะ
มีแว่นอีกเหรอแว่นอะไรวะ
ถ้าคุณรู้จักผมผมจะพูดคำนี้
อาสามสิบไม่มีวันได้ผมพูดเลยตรงนี้นะผมพูดเลยด้วยการเราเปิดกาชากันมา
คนเปิดได้ชมัด
มัน
เปิดได้แหละ
น่ารักจริงได้หัวแมวนี่ไงบนหัวเนี่ย
มันนั่นอยู่แล้วครับ
ที่ตรงนี้เปิด
อาสอง
พูดจริงแบบไม่มีวันแล้ว
อย่างนี้เลยเหรอไอคนแบบอยากได้เปิดไม่เคยได้
ไม่ ใช้โทรไปหมดแล้ว
เอาแล้วปีกดำมาจากไหน
แต่ดวงนี้ไม่ไม่ไม่มีดวงอีกแล้วล่ะ
หนูไม่มีแล้วล่ะดวง
โอ้ยดูดิปีกดำกับหัว
ฮัลโหลได้ยินไหม
ดีละดีละขอเบอร์นะครับ
โอ้ยเชื่อผมสิครับ
ใช่เหรอ
อ้าวไม่มีวัน
ปีกดำอ่ะปีกดำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปีกดำ
นายก
เขาเห็นตั้งนานแล้ว
นายกเขาบอก
นายก
ใช่ใช่
ชัว
อ๋อเนี่ยจะให้เห็นอ๋อเออ
ไม่ต้องมาให้ดูเลยออกไปเลยนะซีเฮล
เสียวจัดอ่ะ
ซีเฮลแน่นอน
สี่สามห้าแปดหก
ออกมาเดี๋ยวนี้
อ๋อนี่ไงเขาแมวมาให้ดูแล้วพูดขอ
ขออีกทีงั้นงั้นเอาเบอร์ผมไปก่อนเบอร์สองสองแล้วก็เลขเก้าห้าตก
สวัสดีครับ
แล้วอาสองก็จุดมาทีหนึ่งสองแล้วก็เลขเก้าห้าตก
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ไปเลยนะ
อ๋อแว่นนี้แว่นหนึ่ง
คนขับรถมาละ
เชื่อเพียวเฮ้ยเพียวเพียว
ซีเฮลชัวร์
ชื่ออะไรนะ
อ๋อคือให้เห็นแต่ไม่เห็นตัวคือให้เห็นของแต่งตัวเฉยเออเออ
โอ้ย
โอ้ย
พุงด้วย
ไม่โดนหนักซะหน่อยเรา
ไม่เคยเห็นอ่ะ
กินเยอะแหละ
หมีขาว
โอ้โหเฉียวหน้า
ชัวร์
เดี๋ยวไม่เล่นอยู่ปะครับ
สองแล้วก็เลขเก้า
เอาวะ
ค่ะ
ยายมาแล้ว
คุณไงคะคนที่แฟนหนู
แป๊บนึง
พี่วิต้า
นี่ไงหนูอุ้มอยู่เห็นไหม
ไม่เห็นนั่งอยู่เห็นนั่งอยู่
อ๋อนี่ไงเอามาเห็นอุ้ยเห็นไหม
ต้องวางทีหนึ่งมั้งน่าจะวางทีหนึ่ง
ใช่ต้องวาง
เกือบใช้กำลังกับเฮียแล้วอีกนิดนึง
เห็นไหม
อยากสีผมเหมือนกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยาย
มึงไปอยู่หลุมไหนมาแวน
ชื่อโทนี่
สวัสดีครับ
ชื่อโทนี่
ชื่อ
ไม่ไหวเลย
ยายชื่ออะไรครับ
อ่าข้าวหอมค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวหอมถ้าถ้าถ้าใส่หางแมวนี่จะเข้าปะถ้านี่ใส่หางแมวจะเข้าปะ
หางหางอย่าเลยอย่าหาทำ
ไม่น่ารัก
ผมเชื่อโทนี่หล่อทุกคนอะบอกเลย
เอ้ยถูกต้องครับ อันนี้ผมเชื่อ
โอ้
อันนี้ผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อผมเชื่อใช่ใช่ผมเชื่อคำนี้
ใช่เหรอ
อย่างนั้นก็เชื่อ
สวัสดีครับผมผมชื่อ
นิดนึงนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อลา
ไม่ได้ถามไอ้สองไม่ได้ถามไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ค่ะ
ไอ้สองไม่ถาม
ชื่อลานะครับ
ไอ้สองไม่ถาม
ลานะ
ไอ้สองไม่ถาม
ลานะ
ไอ้สอง
อ๋ออ๋อใจเย็นๆนะครับ
แล้ววันนี้หนูมี story ปะเนี่ย
อันนี้ฮะ
ค่ะแต่ว่า
สามทุ่มสามทุ่ม สามทุ่ม
ไม่ได้ถามมึงไหมล่ะ
เอ้า
เขาหนูพักถามหลาน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เราคนคนเยอะกว่านี้อ่ะมันเก้าต่อยี่สิบอะคุณยาย
ไม่บอก
เราดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเข้าใจไหม
รออะไร
อันนี้คุณผู้ชายชื่ออะไรนะครับ
เราคนงู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแหละ
ฮะ
เอาแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละ
สวัสดีครับ
เหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เละ
ครับ
เละโอ้เละ
โดนนัวว่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตลกไอ้สองไอ้สองไอ้สองตลกกันไปแล้วมึงตลกตลกเขาทีฮะน้องมันเสี้ยนตีนไปหน่อยนะ
พี่สองพี่สองก็โดดดิ
กระทืบมันได้ครับ
เพลินเลยเพลินเลย
มันมาคนเดียวผมไม่ได้มามัน
สรุปน้องน้องพี่จริงไหมเนี่ยเอาผมน้องพี่จริงเปล่า
มึงน้องพี่ แต่พี่ไม่รู้จักมึงมึงใครฮะ
ยังไงวะ
อ๋อ
อ๋อเพิ่งตัดขาดกันเมื่อกี้
ตอนแรกก็มาด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ผมปกติผมก็กอดกันตลอดสวัสดีครับแอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอนงูพอดีเลย
ค่ะ
สอง
ดม
ฮัลโหลครับ
เนี่ยเซนเตอร์พูดลามกบอกกูกูแบบ
ไม่ไม่
ทำ story ไหม
เอาไม่
โอ้โหคือไม่ใช่คนดีกันทั้งหมดแหละบอกคนเลวเฉย
รับไม่ได้
จริงๆ
เออครับ
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกเมื่อก่อนนะจ้าจ๋าข้าขา
เขาเหมือน
ใช่
วันนี้
กูรับไม่ได้หรอสอง
แบบแบบ
โอ้ย
เออเขาแยกกันพูดมากเลยเธอ
ไหนมึงกับกูนะ
ไวมาก
เฮีย
เขาไม่ออก
เฮีย
แต่กูหลอกกับมึงนิดนึง
โดนบูลลี่อ่ะสองคนนั้นอ่ะ
ไม่กูหลอกมึง
กูหลอกควายควาย
ที่รัก
ไอ้ควายกูหลอกกว่ามึงเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วไม่ใช่เขาทำไมอ่ะ
กูบอกว่ากูหลอกกว่ามึงไอ้ควาย
ทะเลาะกันทำไม
อะไรวะน่ะตรงนั้นอะ
ผู้หญิงเจ้าเจ้า
เจเย็นนะฮะเจเย็นนะเจเย็น
แมวที่รัก
ตอนแมวมีแสง ไปอยู่ที่มืดๆก่อนเอาพี่ไปไว้มืด
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาน้องผมมาน้องน้องทีเคน้องพี่ชายผมมา
พี่น่าจะมีตรงนี้เข้า
ฮัลโหลเดี๋ยวเขามานะโอ้ยเห็นเปล่า
ดูนอนดิเห็นนอนว่า นอนมีแสง ดูนอนดิ เห็นนอนว่าพี่ดูดิดูน้อง
ครับเอ้ยเห็นแล้วโอ้น่ารักอ่ะไม่น่าเชื่อเปิดได้เลยอ่ะเดี๋ยวเขาเมื่อแป๊บนึงโอเคไหม
เลย โอเคค่ะ
ครับ
ไปไหน
เออมีคนมาหา
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยเชี่ย